สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้ก็สกู๊ป Godzilla The Series เล่าการ์ตูนตอนที่ สิบหก กันนะครับในว่าตอนนี้เป็นตอนที่ถือว่าอุ๊ยเข้าสู่โหมดจริงจังในเรื่องดูน่าสนใจในเรื่องน่าติดตามฉากแอคชั่นเน้นๆสัตว์ประหลาดเยอะๆนะครับ ก็มาดูว่าตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับซึ่งก่อนจะพูดเนื้อหาหลักนะครับตอนนี้ผมเนี่ยได้เปิดระบบสมัครสมาชิกรายเดือน ห้าสิบ บาทต่อเดือนท่านจะชมคลิปใหม่ใหม่ๆแบบเรสเซตก่อนใครนะครับก็ ขอบคุณท่านที่ติดตามผมมาตลอดนะครับถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนช่องผมก็สามารถสมัครกันได้แต่ถ้าใครไม่มีเงินขนาดเนี้ยท่านสามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะดูคลิปนี้จนจบนะครับเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับอ่าเข้าเรื่องกันเลยนะครับ Monster Wars ตอนที่ สิบหก part ที่สองนะครับ เหตุการณ์ต่อตอนที่แล้วที่เอเลี่ยนเป้าหมายของเขาก็คือควบคุมเหล่าสัตว์ประหลาดแล้วก็ทำลายล้างโลกนะครับพล็อตเดียวกับ Destroy All Monster เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วเปิดมาเนี่ยโมนิกกับแลนดี้เนี่ยก็พยายามขับเรือเนี่ยหนีจากตัวค้างคาวยักษ์นะครับผมขี้เกียจจำชื่อมาแล้วผมขอเรียกตามลักษณะของมันแล้วกัน <laughs> เราก็เห็นว่าเออตัวแลนดี้เนี่ยหาวิธีเหมือนจะใช้ระบบโซน่าเพื่อทำมันเนี่ยมองไม่เห็นเรือนะครับแต่นอกจากค้างคาวที่เจอเนี่ยก็เจอกับสัตว์ประหลาดคล้ายเนสซีซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่โผล่มาแต่ตอนของรีเวทานตอนของเอเลี่ยนเลยนะครับ
Populous things.
Cryptoclidus.
ทำให้แลนดี้เนี่ยอ่ะต้องหาวิธีเปลี่ยนการควบคุมของตัวค้างคาวเนี่ยไปโจมตีตัวเนสซีก๊อปปี้แทนนะครับเนสซีเรเวทานเนี่ย
Cryptoclidus.
โดยทางด้านของนิกเนี่ย พอเขาเห็นว่าเอลซี่อยู่ข้างในฐานของฐานทหารที่เอเลี่ยนควบคุมอยู่แล้วเนี่ยเขาก็พยายามแอบเข้าไปเพื่อช่วยเอลซี่นะครับ แล้วเราก็เห็นฉากเปิดตัวที่ถือว่าอลังการงานสร้างผมก็ไม่คิดว่าจะโผล่มาเร็วขนาดนี้นะครับนั่นคือฐานเปิดขึ้นมานั่นคือ Cyber Godzilla นั่นเอง และ พอผมได้ดูตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งจะมาเห็นความเหมือนกันระหว่าง Godzilla ปะทะคองนะครับนั่นคือตอนเปิดตัวเมกะ Godzilla ก็เจ๋งว่ามันเปิดตัวมันเป๊ะเลยก็คือมีหุ่นยนต์โผล่มาจากฐานใต้ดินนะครับแบบเปิดประตูมาก็แบบ เดินเตินมาแบบโอ้โหนี่มันอารมณ์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับ แต่นี่คือตัว Cyber Godzilla มันก็ไม่ถึงกับเป็นเมกะ Godzilla เพราะเมกะ Godzilla มันคือหุ่นยนต์เต็มตัว ถึงคิริวนี่จะมีความเป็นไซบอร์กอยู่ก็ตาม เพราะมันเอากระดูกมาใช้เนาะ แต่ร่างกายแล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือหุ่นยนต์หมดเลยไง แต่ Cyber Godzilla เนี่ยมันก็คือร่างของก็อดนั่นแหละ แค่สวม เกราะสวมโลหะเข้าไป แขนก็เป็นแขนเทียมแค่ข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวว่าเปิดมาอย่างเท่ ตัวนี้ก็พยายามช่วยเอลซี่นะครับ แต่เอเลี่ยนก็แบบอืมทำอะไรไม่ได้หรอก ก็แปลกดีที่ตัวนิกกับผองเพื่อนเนี่ยไม่ถูกเอเลี่ยนควบคุมแล้วนะครับ คือผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมนิกกับเพื่อนที่เหลือถึงไม่โดนนะครับ หรือว่าแบบจิตใจเขาแข็งแกร่งกว่าคนอื่นอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับ อารมณ์เหมือนเจไดเนาะ ควบคุมได้เฉพาะคนจิตอ่อน แต่ทหารที่ควบคุมก็เชื่อว่าเขาจะจิตอ่อนนะครับ แต่ก็ช่างเถอะ เขาก็อาจควบคุมตัว Cyber Godzilla ให้ได้ล่าพวกนิกนะครับ แล้วก็จิก็มาช่วย แต่เราก็เจอว่าตัวก็อดซิลล่านั้นลังเลพอสมควรนะครับ เนื่องจากมันเจอพ่อแม่ก็มันมีสองเพศตัวเดียวนะ ก็นิกมันเรียกว่าแม่นะ แต่ อ่ะเรียกว่าผู้กำเนิดแล้วกัน เราก็เจอว่าตอนแรกเอเลี่ยนเนี่ยไม่สามารถคุมก็อดซิลล่าได้ ดูเหมือนก็อดซิลล่าตัวนี้ก็มีจิต แบบจิตแข็งนะครับ แต่พอมันเจอ ผู้กำเนิดตัวเองในสภาพแบบนี้เนี่ย มันก็เริ่มแบบสองจิตสองใจไงว่าจะฟังนิกหรือจะฟังผู้กำเนิดมัน และพอมันจิตใจสับสนเนี่ย พวกเอเลี่ยนก็ได้พัฒนาเครื่องจักรจนเสร็จสมบูรณ์ ทำให้พวกเขาสามารถควบคุมตัวก็อดซิลล่าได้ นั่นทำให้มี combo ควบสองนะครับ มีทั้งตัวก็อดซิลล่าแล้วก็ไซเบอร์ก็อดซิลล่า พวกนี้กับตัวแมนเดลก็พยายามหนีไง โดยแมนเดลเนี่ยให้ตัวไนเจลเนี่ยทำเสียงนิกแล้วล่อตัวก็อดซิลล่านะครับ ซึ่งก็โดนตัวก็อดซิลล่าเหยียบไปนะครับ น่าสงสารมาก <laughs> ก็ยังคงพังเหมือนเดิมนะครับ
Can't catch me! Catch me!
ส่วนนี้กับตัวแมนเดลก็ขโมยเรือนะครับ แล้วก็หาฐานใหญ่ที่อยู่ในไซต์โอเมก้าเป็นฐานลับของเอเลี่ยนนะครับ ตัวก็อดซิลล่ากับไซเบอร์ก็อดซิลล่าก็ตามไปด้วย ซึ่งด้านตัวโมนิกกับตัวแลนดี้เนี่ยก็ไปยังเกาะที่นั่นเช่นกันนะครับ ตามตัวเจ้าค้างคาวกับตัวเนสซีปลอมๆไปนะครับ แต่ก็ถูกพวกทหารเนี่ยหยุดเอาไว้นะครับ แต่พวกแลนดี้ก็ บ้า <laughs> มากเรียกว่าโคตรบ้าระห่ำนะครับ คือออกจากเรือแล้วไปขี่หลังตัวสัตว์ประหลาดหน้าตาเฉยเลยนะครับ แล้วพอขึ้นเกาะแล้วก็เจอว่าเกาะเนี่ยเออมีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราก็เจอรูปร่างของตัวเอเลี่ยนหรือไบทานอีกครั้งที่เหมือนเป็นส่วนผสมระหว่างตัวเอเลี่ยนกับตัวมนุษย์นะครับ เพราะเขาเหมือนแบบเออสร้างฐานที่เอาไว้แล้วก็ป้องกันในระดับความปลอดภัยสูงสุดนะครับเพื่อไม่ต้องการให้ใครมายุ่งนะครับ ทางด้านตัวก็อดซิลล่ากับไซเบอร์ก็อดซิลล่าก็มาถึง แล้วเราก็เจอว่าก็อดซิลล่าตัวนี้เนี่ยคือไม่ถูกอะไรกับตัวไหนเลย เพราะเป็นศัตรูเก่าหมดเลยนะครับ ก่อนหน้าถึงแม้ว่าเขาจะควบคุมตัวสัตว์ประหลาดได้ แต่สัญชาตญาณของสัตว์นี่มีอยู่ไง เพราะพวกนี้มันไม่ถูกกันอยู่แล้ว เอเลี่ยนก็เหมือนปล่อยขึ้นให้แรงขึ้น ควบคุมให้แรงขึ้นว่าเอ้ยอย่าเพิ่งตีกัน ก่อนนอกตามมุมมองของสัตว์ประหลาดตัวอื่นเนี่ยไอ้ก็อดซิลล่านี่คือ <laughs> พวกนี้โดนก็อดซิลล่ากระทืบทุกตัวเลยนะครับ ทางด้านนี้กับตัวแมนเดลเนี่ยก็แอบเข้าไปนะครับ โดยการสวมชุดตัวพนักงานนั่นแหละ แล้วก็มาฉากหาที่พวกนี้เนี่ยเจอกับตัวแลนดี้พอดีแลนดี้คิดว่านิกเนี่ยถูกเอเลี่ยนควบคุมตัวนี้ก็เห็นว่า ตอนนี้ก็คิดว่าแลนดี้ถูกควบคุมเพราะว่าพวกเขามาที่เกาะนี้ได้ยังไงโดยที่ไม่รู้ตำแหน่งนะครับ ก็เป็นการทะเลาะกันนิดหน่อยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็ถูกเอเลี่ยนจับได้นะครับเอเลี่ยนก็ไม่ฆ่านะก็มาเพราะการ์ตูนเด็กหน่อยๆนะครับก็คือจับมายังห้องแล้วก็มาดูผลงานว่านี่เราจะทำลายล้างโลกด้วยการควบคุมเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดไปลุกลานโลกนะครับก็พล็อต Destroy All Monster นะ ดูเหมือนเป้าหมายเอเลี่ยนคือต้องการควบคุมนิกแหละแต่ไม่รู้อะไรพวกนี้ถึงควบคุมยากอะมั้งก็เลยจับมาอยู่ในห้องเนี้ย แล้วเราก็เห็นช็อตแบบเดียวกับ Destroy All Monster นะครับนั่นคือเราสัตว์ประหลาดไปยังนานาประเทศทั่วโลกนะครับปารีสเนี่ยเจอตัวค้างคาวซึ่ง Destroy Monster เป็นโกโลสลัสถึงแม้ในหนังเขาจะพูดว่าบารากอนก็ตามนะครับ ส่วนโตเกียวนั้นก็ยังไงก็ต้องเป็น Godzilla แต่ก็ไม่ใช่ Godzilla ของ ตัวหลักอยู่ดีนะครับมันคือตัวพ่อมันนั่นเองครับ Cyber Godzilla มาถล่มโตเกียวนะครับ และพ่นตัวบุเลสสีฟ้าด้วยนะเรียกว่าเคารพต้นฉบับไหมก็เคารพอยู่บ้างแหละลอนดอนเจอตัวครัสเตเชียนเล็กซ์นะครับ ในขณะที่ฮ่องกงเจอตัวเนสซีปลอมๆนะครับจำชื่อไม่ได้ มอสโกเจอหนอนยักษ์ ส่วนก็อตจิเหล่านั้นไปโผล่ในอเมริกาวอชิงตันนะครับโผล่อีกแล้ว ก็เป็นพล็อต Destroy All Monster ที่เหล่าสัตว์ประหลาดถูกควบคุมแล้วก็ทำลายล้างทุกอย่างนะครับ ตอนจบก็จบค้างๆเลยว่าเออสัตว์ประหลาดจะทำลายล้างโลกนะครับ ก็ได้เป็นตอนที่สนุกมากนะครับน่าสนใจมากๆว่ามันจะเป็นไงต่อไปใน Monster World Part สามนะครับก็รอต่อไปได้นะครับก็ท่านผู้ชมคิดยังไงกันตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กันเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ